เอง
รอเวลา
รอแค่เวลาเท่านั้นเอง
เพราะตอนนี้เนี่ยเมสซี่ผมว่าเขาถึงจุดสูงสุดสูงสุดของสูงสุดไปแล้ว
จุดจุดพีคแล้วไง
อ่า ครับผม
หุยสุดยอดอะ
แต่เจ้าตัวก็บอกว่าเขาจะรออีกสองปีนะเขาถึงจะมาค้าแข้งในยุโรปตอนนี้เขาขอค้าแข้งอยู่กับซานโตสต่อไปก่อน
อ่า อืม ครับผม
อ่าเจ้าตัวก็บอกรอให้พร้อมจริงๆอ่าหลายคนก็รอจับตาดูเขาอยู่นะว่าว่าที่นักเตะอันดับหนึ่งของโลกคนนี้เนี่ย
เออ เนี่ย ฮะ
จะย้ายไปไหนแล้วก็จะทำผลงานได้ดีสมคำล่ำลือหรือเปล่าอ่าสำหรับนิ้ว
ครับ
เท่
หมานะครับ
เนม่า
เนมา
thank you
โอ้โห
อะไรชื่อนิ้วหมา
พี่ถ้าพี่ทำได้เท่มากเลยนะจริงๆ
เอาจริงๆพี่ก็ทำได้นะ
เอาลูกโบลูกอ่ะมีลูกโป่งอยู่อ่ะ
ทำให้บอลมัน
บ้าลูกโป่งน้ำหนักมันไม่ได้มันต้องฟุตบอล
ไม่ได้มันต้องได้ลูกบอล
เออโจ
เออ โธ
ไม่แน่จริง่นี่นะ
เตะบอลให้มันฟรีอยู่กลางอากาศปุ๊บแล้วตวัดปั๊บ
นี่อ่ะนี่นี่นี่ก็ทำได้
อ่า โอ
โอ้โห
อ่านี่ไง้อ่า
อันนี้กันนิ้วหมาไงดิ เอาไม่เล่นก็ได้ไม่มีไรมันไม่ได้เรื่องนี้
เฮ้ยนี่พี่นะเนี่ยเฮ้ยออม
เออเฮ้ยมันไม่มีความเคารพเลยพี่
อะไรอย่า
ความเคารพไปไหนอะออมออมเป็นเด็กอะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วพี่ไม่เห็น
ออมมาเรียกพี่นิ้วหมา
เออพี่ใจเย็น
เคารพเขาเลยพี่ไม่เรียกเขาเนี่ย
ก็เนม่าก็รุ่นน้องอะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่แต่ถ้าเป็นผมผมไม่ทำ
ผมก็แก้ให้แจ็คตลอดอะว่าเฮ้ยเนม่าเขาไม่ได้ชื่อนิ้วหมา
เออ
เอาแล้วทำไมไม่แจ๊ะไม่แก้ให้หนูอ่ะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นพี่
แล้วทำไมออมต้องมาว่าพี่อะ
เออ รู้ใจเย็นแต่ถ้าเป็นผมผมไม่ทำหรอกพี่เออเออใช่
แล้วพี่แก่ขนาดนี้ออม
ใช่พี่อายุเยอะแล้วล่ะ
แล้วร้องไห้ดิ
แล้วคนก็รู้จักพี่เยอะแยะ
เออ นี่ไงพี่อีกก็ถูกอีกแต่ว่าถ้าเป็นผมผมไม่ทำหรอกพี่
อ่ะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
เออ
แต่ใจเย็น
โหเสียมจัง
คือถ้าเป็นแจ็คก็แจ็คไม่ทำรู้ว่าเราเฮ้ยเรารู้จักกันมานาน
ใช่ เออเออเป็นผมผมไม่ทำ
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูเองว่าเฮ้ยเด็กอย่างเงี้ย
เออ
เออ
มาเรียกผมนิ้วหมาเนี่ยเฮ้ยมันไม่ถูกต้อง
นะใช่มันไม่เคารพพี่หรอกแต่ถ้าเป็นผมผมไม่ทำ
เออ จริงพี่รู้
ใช่
พี่เริ่มเกลียดแล้วล่ะ
เกลียดออกพี่
ไม่ แหมจะมึง เออเริ่มเกลียดมึงเนี่ย
เออเอาไปพักเบรกกันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กับพี่แจ๊คเล็กพี่แจ๊ค
โอ้ย ฮะ
จ้า
ใหญ่แล้วก็ออมค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผม
เชียงใหม่เกม สวัสดีเจ้า ร่วมส่งเสียงเชียร์ในทุกเกม ร่วมส่งแรงใจในทุกการแข่งขัน ในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เชียงใหม่เกม ถ่ายทอดสดทาง tsportsch Channel ตั้งแต่วันที่ เก้าถึงสิบเก้า ธันวาคมนี้ สนับสนุนโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย
มีคนเคยถามผมว่า ความสุขของเรานั้นอยู่ที่ไหน สำหรับผมความสุขนั้นอยู่ที่บ้าน True Visions มอบรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้ทุกคนในครอบครัวด้วยช่องรายการภาพยนตร์สารคดีและกีฬา ด้วย สอง แพ็กเกจพรีเมียม Platinum เอช ดี ชมช่อง เอช ดี สิบเจ็ด ช่องฟรี Go เอช ดี ชม เอช ดี สิบ ช่องฟรี ติดตั้งฟรีสูงสุด สี่ จุด วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ครบทุกความสุขในหนึ่งเดียวที่ True Visions
True Visions เอาใจสุดยอดคอบอลดูบอลแบบไม่มีรายเดือนกับกล่อง True Life Plus เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เต็มอิ่มสำหรับสาวกแมนยูและลิเวอร์พูลพิเศษสุดเชียร์สดๆได้ทุกเดือน พฤศจิกายนลิเวอร์พูลพบสโต๊กและแมนยูพบสโต๊กธันวาคมลิเวอร์พูลพบวีแกนและแมนยูพบเวสต์แฮม และคู่อื่นสุดมันอีกมากมาย พร้อมสะใจกับลีกดังตลอดฤดูกาลกับสุดยอดฟุตบอลชั้นนำจากทั่วยุโรป ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก และฟุตบอลกาโชเซเรียอา และดู True Vision ฟรีกว่า เจ็ดสิบแปด ช่อง นานถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปีหน้า สิทธิพิเศษแบบนี้ไม่ควรพลาด ดูบอลแบบไม่มีรายเดือนกับกล่อง True Life Plus เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อ True Shop True Partner เซเว่น อีเลฟเว่น Big C Power Buy Home Pro Homework และไทยวัสดุ หรือโทร ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย เปิดประสบการณ์ครั้งแรกครั้งใหม่ ยิ่งใหญ่ระดับโลก กับสุดยอดการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ต Red Bull Sing Race of Champion Thailand สองพันสิบสอง สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคมนี้ดวลกันตัวต่อตัว คันต่อคัน ส่งตรงจากสนามราชมังคลากีฬาสถานแบบสดๆทาง tsportsch Channel ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ร่วมสนับสนุนโดย
เข้ารายการด้วย
น้องออมค่ะเชิญค่ะเข้ารายการค่ะเต้มา
เข้ารายการสิคะ
ค่ะอ่าต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ออมซ่ามาทั้งแก๊งนะคะ
โอ้ โห จะต้อนรับทำไม มันเข้าเบรกสองแล้ว
อ่ะก็ต้อนรับเข้าสู่เบรกสองของออมซ่าไง
เออก็ต้อนรับเข้าสู่เบรกสองก็ได้นี่
โอเคโอเคโอเค
เออ
นี่หลายทีนะตั้งแต่
นี่ก็แรง
อ้าวนี่พี่นะนี่พี่นะนี่พี่นะ
เออขอโทษครับพี่
อ่าประธานโทษนะฮะ
อะไรฮะ
ทำไมคะ
ลอกคราบได้หรือไง
อ๋อ
เมื่อกี้เกงมาสีนี้ไหมนะ
เออ
เอ้าสีนี้ไม่ใช่เหรอพี่
เมื่อกี้สีอะไร
ครับ สีแดง
เออ
อ้าว
อืม
คือมันลอกคราบได้หรือไง
ไม่รู้อะ
ครับ
กลัวน้อยหน้าน้องออมหรือไงแจ็คเล็กฮะ
ไม่รู้ ไม่ได้ดิโห
เออ
มาแนวขนาด
เห็นน้องออมวันนี้เข้ามาชมพูเนี่ย
เขามาจัดขนาดนี้เราก็ต้องจัดบ้าง
ใช่
อ่
อืม
เอ
าเมื่อกี้สีแดง
อ ค่ะ
คราวนี้มาใส่สีเขียว
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวดูเบรกหน้านะครับ
เดี๋ยวดูเบรกหน้า
ว่าแจ็คเล็กเขาจะมาเกงสีอะไร
ค่ะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูติดตามการติดตาม
เออนี่
อ่า
กัน
น้องออมแต่งตัวจัดไหมคะ
จัดมากค่ะ
จัดมากเลยค่ะ
จัดว่าดีใช่ไหมคะ
จัดแย่ค่ะ
แย่ค่ะ
เป็นไงโยนให้เล่นตัวเองด้วยเออนี่แต่งตัวเปรี้ยวไหมคะ
เปรี้ยวค่ะ
การแต่งตัวเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างอื่นใช่ไหมคะ
กลิ่นตัวค่ะ
โอเคค่ะอีนี่ตาใสเชียว
งู
จะเล่นอะไรอ๋อกลิ่นตัว
เออ เออของหาหาไปเล่นกัน
เออไปไปไปเข้าเรื่องกันเอ้ยเดี๋ยวย้ำ
อ่ะเข้าเรื่องกัน
เอส เอ็ม เอส กันก่อนดีกว่า
อ่ะเชิญเชิญเชิญอีกทีหนึ่ง
บัตรบัตรบัตรนะคะ Race of Champion วันที่ สิบสี่ ธันวาคมแจกกัน สิบ รางวัลด้วยกันค่ะติดตามกันนะคะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามา สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า หกห้า
ตามอะไร
อืม
พี่แจ็คชอบละสิ
วงเล็บมาด้วยวงเล็บมาด้วย
วงเล็บมาด้วยว่า
ครับ
อาร์ โอ ซี นะคะ
เออ
วงเล็บมาใครอยากได้บัตรนะ
ครับ
R O C มาด้วย
วงเล็บมา โอเค
อืม
และขอให้คนที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาชิงบัตรเนี่ย
ครับ
อยากมาดูจริงๆ
คร
ครับ
แล้วก็เดินทางมาสะดวกจริงๆ
ับ คร
แน่
ไม่ใช่ว่าอยู่นู่นเชียงใหม่เชียง้ราย
ับ โอ
ส่งมา
เออ ครับเอาแบบมาดูได้
แต่ถ้าส่งมาแล้วอยากมาก็มาได้ก็ขอให้มาถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนแต่ขอให้มาชัวร์
อ่า ขอให้มาชัวร์ เพราะงาน
ครับ
นะคะ
นี้เนี่ยเป็นหน้าตาของประเทศเรา
ใช่
ค่ะ
อยากให้ดูกันเยอะ
เอาวงเล็บมาว่าเอาสีหัวข้อวันนี้ของเราคือถ้าสลับร่างได้อยากสลับร่างกับใครเพราะอะไร
เออ
ๆอืม
เพราะว่าเดี๋ยวบัตรเราจะทำสแกนพิเศษเลย
ถูกต้อง
สแกนปุ๊บเราจะรู้เลยเฮ้ยได้จากรายการนี้
อ่า โอ้
อืม
ว่ามาจริงถ้าไม่มาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวทีมงานจะส่งตำรวจไปจับ
ฮะ
นี่มันไฮโซ
ส่งตำรวจจับจริงๆ
ส่งตำรวจไปจับ
ไฮโซกันนะ
เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับเลยขึ้นศาลเลยนะฮะ
ขึ้นศาลเลยเหรอ
ใช่ครับ เป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ
เออนี่มันบัตร
ครับ
เออ
เข้าชมการแข่งขันหรือบัตรอะไรคะพี่
จริงๆมันขึ้นศาลจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปฟ้องศาล
อ่ะ ขึ้นศาลเลย
ขึ้นศาลคดีอาญาอะไรเงี้ยเหรอ
เออ ศาลฎีกาอะไรพวกนี้เหรอ
ศาลพระภูมิ
<laughs> ย้ำมาสองรอบเลยต้องเล่นเลยเขาหน่อย
ผมไม่สนใจเลยอ่ะอีนี่
ไม่ฟัง
เอาก็ถามว่าศาลคดีอาญาเหรอ
อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้
พี่แจ็คเล็กอ่ะ
ก็ถามอยู่ว่าศาลคดีอาญาเหรอก็โยนให้แล้วโอ้
เออ
เอามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงเรื่องของนิ้วหมาไปแล้ว
เชิญค่ะ เออล่ะค่ะเนม่าค่ะ
เรามาว่ากันถึงอตอนนี้เนี่ยต้องมีคำหนึ่งที่ถามเขาหลายคนขึ้น
อืม
status ใน Facebook
ครับ
ว่า
ถามเขาเล่นๆว่าเมสซี่ยังมีความเป็นคนอยู่หรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาเกินความเป็นคนไปถึงระดับเทพ
ครับ
อืม
ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
เออ
ล่าสุดเนียเนลเมสซี่นะฮะจารึกโลกลูกหนังให้รู้ซึ้งถึงความเก่งกาจของเขา โดยการทำลายสถิติ
อืม
ของแกรดมุลเลอร์นะครับดาวยิง แห่งตำนานของเยอรมนี
ครับ
แกรดมุลเลอร์เนี่ยเขาทำไว้ แปดสิบห้า
อืม
นะฮะแปดสิบห้า ประตูจาก
ครับ
หกสิบ นัดแต่เมสซี่คนนี้ครับซัดไปทั้งหมด แปดสิบหก ประตู
อืม
จาก หกสิบหก นัด
อื
ของปี
ม
สองพันสิบสอง
ครับ
ยิงไปได้ยังไงจะบ้าเหรอ
อ่า
ซึ่งล่าสุดครับเขาก็ทำคนเดียวสองประตูด้วยการเหมาสองลูกครับ ที่ชนะแล้วเบติสไป
ครับผม
สองประตูต่อหนึ่ง
ค่ะ
อืม
โอ้โหดูเสีย
คือนี่เป็นสถิติในรอบ
เจ๋งอ่ะ
สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่าในรอบหนึ่งปีนั่นเองนะฮะก่อนหน้านี้ก็อย่างที่พี่แจ็คใหญ่บอกก็คือเป็นเกิร์ตมุลเลอร์นี่เป็นดาวยิงในตำนานของทีมชาติเยอรมันตะวันตกสมัยนู้นนะ
ครับหนึ่งปี อืม ถูกต้อง
นะฮะซึ่งผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันนะ
เกิร์ตมุลเลอร์เนี่ยเคยทำปีอ่าเคยเคยทำไว้ในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
อ่า
ค่ะ
เมสซี่ปี สองพันสิบสองฮะ
ครับ
ค่ะห่างกันเนอะ
โอ้โห ห่างกันเยอะดิ
สุดยอดจริงๆห่างกันเยอะจริงๆสี่สิบปี
สี่สิบปี
ครับ
ก็ไม่มีใครทำลายสถิติได้จน
นี่
เยอะมากนะครับหนึ่งปียิงได้แปดสิบห้าลูก
เป็นเมสซี่เนี่ยแหละ
โอ้โหแจ็ค
แปดสิบหกลูกเยอะมากนะเกือบร้อยนะซึ่งโอกาสจะถึงร้อยผมผมมองว่ามีนะก็ยังมีอยู่นะก็ยังมีอยู่นะ
เกือบร้อยอ่ะ ยาก อ๋อโอเคไม่ไม่ถ้าถ้าเมสซี่เนี่ยโอเค
ถ้าฟอร์มเขา
อืม
ค่ะ
ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ครับ
ผมว่าถึงร้อย
น่าจะถึง
เออแต่จำนวนแมตช์อาจจะเหลือไม่เยอะแล้วแหละในในในรอบเดือนธันวาคม
หรือไม่เยอะ
ใช
นี้
ไม่เยอะ
่
ถ้าเอาเฉพาะในลีกเนี่ยมันเหลืออีกประมาณ
ละ
สองสาม แมตช์จะหมดสิ้นปีแต่ว่ามัน
อืม ฮะ
ค่ะ
ยังมีบอลท่งบอลถ้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถูก
ซึ่งมันยังถือว่ายังพอมีโอกาสอยู่ยังพอมี
ถูกต้อง
ยังพอลุ้นอยู่
โอกาสอยู่
ก็ลองดูแล้วกันว่าเมสซี่ จะในสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
เมสซี่จะทำได้กี่ประตู
อื
ตอนนี้ถูก
ติดตามกัน
ม
จารึกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
สุดยอด
ครับ
โอ้เก่งจริง
ค่ะ อ่ะขยับยังอยู่กันที่เรื่องราวของทีมของเมสซี่ไปดู
เออ
อ่า
เรื่องราวของบาร์เซโลนากันบ้างนะล่าสุดทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาค่ะน้องบอกว่าเท่มากๆเลยนะคะนอกจากจะเก่งแล้วก็เท่ด้วยค่ะร่วมกับคณะกรรมาธิการยุโรปค่ะออกโครงการรณรงค์เลิกสูบบุหรี่ค่
โอ้ดี
ไอ้ยา
ะดีจริงๆเลยเป็นการปล่อยแอปมือถือเป็นตัวช่วยถึงแฟนๆบอลทุกคนเลยโดยโครงการนี้นะคะมีแผนการที่จะเสนอความช่วยเหลือแฟนบอลที่ตั้งใจจะเลิกสูบบุหรี่บาร์ซ่าเนี่ยส่งดาวดังอย่างอันเดรส
ครับ
อิเนสตา ชาบี เอร์นันเดส คาเลสปุโย บิกตอร์ บอเดสเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโครงการนี้ด้วยนี่อย่างที่เห็นนะเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ
อืม
ซึ่งมีชื่อว่า เอฟ ซี บี iCoach นั่นเองนะคะโดยแฟนบอลเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้จะได้รับข้อมูลรวมไปถึงวิธีการในการปฏิบัติตนเพื่อเลิกสูบบุหรี่อย่างได้ผล
อืม
รวมถึงมีข้อความให้กำลังใจจากผู้เล่นด้วยคือสมมติว่าถ้าใครที่แบบชื่นชอบทีมบาร์เซโลนามันก็จะมีกำลังใจในการเลิกสูบบุหรี่นั่นเองแล้วก็มีวิธีการปฏิบัติ
ครับ อ๋อ
ก็ถือว่าถ้าใครทำตามน่าจะเลิกบุหรี่ได้แน่นอนนะคะรวมไปถึงนะคะเทรนเนอร์อย่างติโต้บิลาโนบาแล้วก็ประธานสโมสรซานโดโรเซลอีกด้วยก็เรียกว่าส่งมาให้หลายๆคนที่อยากจะเลิกสูบบุหรี่สามารถลองไปดาวน์โหลดกันดูได้นะ
ครับ ครับผม
อืม
คะ
โอ้โห
เอฟ ซี บี iCoach
อ่ะก็เป็น
ครับ
นั่นเอง
กิจกรรมดีๆของทางบาซ่าเขานะนี่ชอบทำบุญนะก่อนหน้านี้ก็ไปบริจาคเงินให้ยูนิเซฟบ้าง
ใช่เพราะ น่ารัก
อืม
ค่ะ
ยูนิเซฟก็มาคาดหน้าอกให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่แล้วก็
ปกติคาดหน้าอกเนี่ยจะได้แต่เงินจากเขานะเนี่ยเอาเงินไปบริจาคเขานะเขาถึงมาคาดหน้าอก
ค่ะ อ๋อ
เขาชอบทำบุญ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไง
อืม
น่ารักน่ารัก
เจ้าบุญทุ่ม
ครับ
ใช่แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเขาก็รณรงค์ให้แฟนๆบอลเนี่ยไม่สูบบุหรี่บนสนามด้วยนะ
อืม ครับ ก็ไม่สมควรไปสูบในสนามอยู่แล้ว
อืม อ่า
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่
คนนั่งกันเยอะเนาะใช
ในสนามก็มีเด็กดู
เออ
คน่แก่ดูอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ถ้าอยากสูบก็เขาจัดที่ไว้ให้สูบอยู่แล้ว
อืม อ่
ครับ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็
า
เหมือนจะเท่าเทียมกันเหมือนกันนะ
เออ
ค่ะ
สำหรับคนที่สูบบุหรี่เขามีการเรียกร้องเหมือนกันว่าควรมีที่เขาไว้บ้างเขาก็จัดเตรียมไว้ให้ไง
ครับ อืม
ก็ไปสูบในที่ที่ควรจะสูบดีกว่า
อืม
แต่แต่จริงๆเกมมันก็แป๊บเดียวเองแหละ
ค่ะ
เก้าสิบนาที
เออแป๊บเดียวเอง
หยุดไว้แป๊บหนึ่งนะ
ก็อดทนหน่อย
อืม
ทนทนหน่อย
ชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เอออดทนหน่อยอดทนหน่อยนะฮะ
อดทนหน่อย ตอนนอนคุณยังไม่สูบยังได้เลย
ใช
ใช่
นอนตั้งห่ลายชั่วโมง
เออเออเอา
จะเออ
ใช่ไหม
ก็มันหลับอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ยังไม่สูบได้เลยไม่เห็น
อ๋อ เอาเหรอ
เออ
เป็นไรเลย
เหรอ
คืออ้าวถ้าคนเรามัน
เออ
คิดในแง่บวก
อ่าโอเคโอเคโอเค
คิดในแง่บวกไว้ ถ้าคนเรามันนั่นจริงๆโอ้งั้นก็คงตายหมดแล้วล่ะไม่ได้สูบบุหรี่หลายชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่
เออ
ใช่ไหม
เออ
เออ
มาว่ากันถึงเรื่องของเฟอร์นันโดตอแหลบ้างดีกว่า
ตอนเลส
เออนะฮะ
โอ้โห
เฟอร์นันโดตอเลสนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเขาคนนี้เนี่ยมีการออกมาเปิดเผย
ครับ
ว่าทุกวันนี้ที่เขาเล่นฟุตบอล
อืม
ชอบฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลและมาเล่นอยู่ทีมใหญ่ๆเขามีแรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนครับ
ครับ อ่า ครับ อ่า
การ์ตูนเรื่องนี้ผมว่าแจ็คเล็กก็เคยดู
ใช่สิ
ค่ะ
กัปตันซึบาสะ
โอ้เคยเห็น
เออ
กัปตันซึบาสะ
ครับ
นะฮะแต่ทางที่สเปนเขาไม่ได้เรียกว่ากัปตันซึบาสะเขาเรียก
อืม ครับ
ค่ะ
ว่าโอลิเวอร์อีเบนจิ
อืม
ค่ะ
อ่าเป็นนี่ฮะ เขาบอกว่าดูการ์ตูนเรื่องนี้
เออ
มาตั้งแต่เด็กๆตอนแรกได้ยินเพื่อนๆพูดก่อน
ครับ อืม
ว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้สนุกนะ
ครับ
เริ่มต้นจากระดับเยาวชนเตะฟุตบอลไปเรื่อยๆจนได้ค่าขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพแล้วก็ไปอยู่กับบาร์เซโลนา
อืม ครับ อืม
บาเยิร์นมิวนิก
อืม
จากการ์ตูนเรื่องนี้นะ
ครับ
ค่ะ
จนเขาอ่านเสร็จแล้วเฮ้ยมันมีแรงบันดาลใจ
เออ
หลายคนเด็กหลายคนเป็นนะ
อืม
เฮ้ยแต่เป็นจริงๆ
ค่ะ
เป็นจริงๆนะฮะเพราะมันเก่งจริง
เป็นจริงๆเป็นจริงๆอืม
ลูกตงลูกเตะมาพอๆกับนั่กเตะเซียวลิมยี่อ่ะ
อ๋อ ใช
ครับ
ค่ะ
ย่าเยอะกระจุยฟิว
อ่า
ตะข่ายขาดหมดละเอา
โอ้โห
คือมันสร้างแรงบันดาลบันดาลใจให้เด็กๆได้ไงกับการจะ
อืม
ค่ะ
รักกีฬารักฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยเออมันต้องมีลูกเตะอะไรที่มันพิสดารพิสดารหน่อยใช่
ครับ
ใช
ถูกต้อง
ไหมอื่
พ่อเขาได้ดูการ์ตูนเรื่องนี้ปุ๊บก็เป็นแรงบันดาลใจทำให้เขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเพื่อเล่นฟุตบอล
ม ครับ เออ อ๋อ
ทำให้เขารู้จักประเทศญี่ปุ่นมากขึ้นเออเป็นไงฮะจากการ์ตูนน่ะ
ครับ เออ ฮะ
กัปตันซึบาสะ
เท่มากเลยอ่ะ
ค่ะ
เท่นะโค้ชคือโค้ชเลยนะ
โอ้โค้ชจำไม่ได้แต่ผมชอบ <coughs> ฮิกะโคจิโร่
ฮิกะโคจิโร่
ลูกยิงไทเกอร์ชูตนะ
อ่า
อ่าผู้รักษาประตู
วากาบายาชิ
อ่าวากาบายาชิ
นี่โอ้โห
กับวากาชิมัสึอ่า
แฟนพันธุ์แท้ แฟนพันธุ์แท้แฟนพันธุ์แท้
นะแต่ที่สเปนเขาไม่ได้เรียกอย่างนี้นะเขาเรียกซึบาสะว่าโอลิเวอร์
ครับ อ่า
ส่วนผู้รักษาประตูเรียกว่าเบนจิ
อ๋อ
อ๋อ
อื
เออ
ม
เออเออ
คือตัวพี่เขาอะเลือกเป็นโอลิเวอร์ไปแล้ว
ค่ะ
ก็คือตัวเอกของเรื่อง
ค่ะ
ตัวเอกของเรื่อง
อ่า
ตัวเขาก็เฮ้ยเลือกซ้ำกับพี่ไม่ได้ก็เลยต้องเลือกเบนจิเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ อ่า ครับ
ในการมาเล่นฟุตบอลฮะ
เออ
โอ้เลิศจริงๆเลย
ดีมากเลยผมก็ชอบเออพูดเรื่องเดี๋ยวไปหาการ์ตูนดูดีกว่า
การ์ตูนกัปตันซึบาสะ
ครับใช่
นี่
อ้าวทำไมไม่เปลี่ยนนะ
ไม่มี
เฮ้ยเป็น
ก็อยากดูจริงๆเพราะเมื่อกี้เห็นว่าก็อยากดูจริงอยากกลับไปย้อนรำลึกอยู่
อ๋อ
เอาเป็นหนังสือหรือว่าเป็น ดี วี ดี
เอาเป็นดีวีดีดีกว่า
เนาะ
ดีวีดีเออ
เออแต่จริงอ่านหนังสือแนะนำว่าอ่านหนังสือสนุกกว่า
มันจะได้เพิ่มการอ่านทักษะด้วย
ใช่แต่ว่าผมขี้เกียจไปซื้อมาเยอะๆไงเออมันเยอะมันเพราะมันตั้งแต่เด็กจนโตจนติด
มันเยอะมากนะ
จริงๆนะถ้าถ้าใครที่มีสะสมไว้นี่คือถือว่าสุดยอดนะเป็นของมีเออเป็นของ
ทีมชาติอะไรเงี้ย เป็นของล้ำค่าเลยนะเป็น
มีมี
มีค่าเลยนะมีเหรอ
ของล้ำค่าเลยนะเป็นของล้ำค่าเลยนะ
มีเชื่อดิว่ามีคน
อ่ามีอยู่แล้ว
อ๋อ
สะสมมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว
มันมีมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่แล้วแต่ว่าหายากจริง
เออ แต่ผมไม่มีหรอก
อืมนึกว่าพี่แจ็คมี
เออ
พี่แจ็คทำอะไรคะ
พยายามหา
ฮะ
ผมกลัวคีร่าตั้งไม่ตรง
อ๋อ โอเคโอเคตรงแล้วตรงแล้วพี่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเค
ตรงแล้วพี่โอเคตรงแล้วตรงแล้ว
เฮ้ย
อ่า
อันนี้มีสับขาหลอก
อ่า
น้องออมคะได้ไปเรียบร้อย
ออมเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะอืม
อ่าวันนี้น้องออมสั้นนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะกระโปรงเหรอคะ
อ่า
เอ้าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ผมค่ะ ผมค่ะ
ไม่ทันแล้ว
ผมค่ะ
อันนี้ก็อย่าไปส่งเร็ว
เหรอเออ
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่
โอ้
ว่าแต่
อะไรคะ
ตอนนี้ที่ข่าวเขานะ
ทำไมคะ
ข่าวเขา
เออจริงด้วย
อ้าวเหรอ
ข่าวเขา
อ้าวแล้วเขาไปดูอันนี้ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยของแผ่นของเขา นี่แผ่นของเขาอ่ะ
ขอ
สลับ
อ๋อมีหน้าเมื่อกี้
วิ่งนะ วิ่งนะ
ยิงแล้วพังแล้ว
วิ่งนะ
เออ
เขาฝากข่าวต่อไปด้วยแล้วกัน
วิ่งนะ
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปไปข่าวอ่าต่อต่อจากน้องออมเลยก็นี่ไงเอาน้องออมไปก่อนไง
อ่าอ่าอ่า อ้าว อ้าวอ๋อนึกว่าจะเอาข่าวออก
แล้วผมไม่ดูอะไรอ๋อของยักษ์เล็ก
เออ
ต้องผม